น้องมีเล็บจิกเข้าไปที่คนนิ้วนะครับเล็บยาวแล้วโค้งนะครับกลับเข้าไปจิกที่คนนิ้วเกิดอักเสบแล้วก็มีหนองไหลนะครับเดี๋ยวพี่ช่างจะตัด็บปอ,อกให้นะเห็นไหมครับมันติดเจาะเข้าไปจนเป็นแผลเลยนะเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะใส่ยาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคนผลตรงนี้ออกให้จะได้ใส่ยาได้ง่ายขึ้นด้วยครับต้องหมั่นตรวจสอบเล็บของน้องนะครับเวลาที่เล็บย,ยาวๆเนี่ยอาจจะโค้งกลับไปจิกคนนิ้วของน้องจะเป็นแผลได้นะครับ องมาตรวจสอบทั้งหูทั้งเล็บนะครับแล้วก็บั่นตัดขนครับไฮซานเพื่อที่จะไม่ได้เก็บความอับชื้นนะครับไม่งง้นมันจะเก็บความอับชื้นแล้วเป็นผื่นแดงผื่นคันในกินอับแล้วก็เป็นโรคผิวหนังได้นะครับโดยอีกข้างหนึ่งเป็นไหนม,มาตุซีอันนี้ไม่เป็นนะแต่ว่าเริ่มยาวเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นนิ้วติ่งของน้องนะครับเป็นเล็บเล็บที่อยู่กับ นิ้วงอกนะครับเป็นนิ้วเกินของน้องเพราะว่าธรรมดาแล้วนิ้วขาหลังอาจจะมีอยู่แค่สี่นิ้วนะครับส่วนขาหน้าจะมีอยู่ห้านิ้วนะครับสําหรับสุนัขและแมวตัดเล็บถ้าเป็นเล็บสีดําเราต้องประมาณนะครับไม่ตัดไม่ตัดสั้นจนเกินไปนะเดี๋ยวมันจะเข้าไปสู่ระบบเลือดระบบประสาทของน้องนะครับอาจจะเลือดไหลได้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเาจะไปสร้างแต่งผมให้ด้วยครับน้ำแต่งผมร้านน้องหมาน้องมาซาลอนในสวนเกษตรมาขนกันครับบริษัทราบศย์หกสี่สีครับใช่ไมคนับเดี๋ยวเะแต่งอบอกว่าน้องไม่ยไม่ตัดเลไปง่ายนะครับ ต้องมันตรวจสอบไว้ถ้าเกิดตัดไม่ได้ก็เอาผ้าล้างน,นะครับประมาณเดือนละครเช่นให้ซ่างอาบน้ำตัดเล็บเช็ดถูให้นะครับเซฟทำบิสกิน,นี่ง นะเท้าน้องบวมเลยนะครับมีแผลที่เกิดจากเล็บน้องจิกเข้าไปนะสเปรย์่ยาค,ครับครับหายไๆขอบคุณที่รับชมพี่ช่างตัดขนสั้นให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะดูแลแผลของน้องได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าน้องมีแผลที่เกิดจากเล็บยาวโค้งจิกคนนิ้วนะครับจะได้ใส่ย,ยาได้ง่ายแล้วก็หายไวขึ้นด้วยครับ